เมนูขายดีที่ต้องมีทุกร้านกับเมนู นมสดปีโป้ปั่นนะครับ จะมีวิธีทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สิ่งแรกเลยที่เราต้องมีนะครับก็คือปีโป้นะครับรสชาติอะไรก็ได้นะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตักนมผงเต็งหนึ่งมิลกี้ใส่เลยนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำร้อน 100 ml นะครับ คนให้เข้ากันสักนิดนึงนะครับ เทนมข้นลงไปนะครับ 40 ml เราจะใช้ความหวานจากนมข้นนะครับ สามารถเพิ่มรสได้นะครับ ตามใจชอบเลย เพิ่มความกลมกล่อมด้วยนมข้นจืดนะครับ 10 ml คนให้เข้ากันนะครับ เทใส่เครื่องปั่นได้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ 1 แก้วครึ่งครับ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นเราก็แกะปีโป้มาใส่ได้เลยนะครับ ก็พยายามเลือกนะครับให้มีหลาย ๆ สีนะครับสำหรับแก้ว 16 และ 18 ออนซ์นะครับ ใส่แค่ 3 ถ้วยพอนะครับ ปั่นพอประมาณนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ จะได้มีเนื้อปีโป้ไว้เคี้ยวด้วยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จกับเมนูนมสดปีโป้ปั่นนะครับ น่าทานมากๆนะครับ ลองดูต้นทุนที่ตารางซ้ายมือได้เลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับ เราจะนำคาราเมลนะครับมา mix รวมกัน จะทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เราจะใช้ส่วนผสมคล้ายๆเดิมนะครับ นมผงเต็งหนึ่งนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อน 100 ml คนให้เข้ากันนะครับ นมข้นรอบนี้นะครับใช้แค่ 20 ml ครับ คนให้ละลายสักนิดนึงนะครับ แล้วก็นมข้นจืดนะครับ 10 ml และสุดท้ายนะครับเราเลือกใช้คาราเมลนะครับบลูเบอร์รี่นะครับ เทไปเลยนะครับ 30 ml คนให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็เทลงเครื่องปั่นได้เลย ตามด้วยน้ำแข็ง 1 แก้วครึ่งนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลย ใส่ปีโป้เช่นเคยนะครับ 3 รสชาตินะครับ คนละสีกันนะครับ จากนั้นก็ปั่นสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้าด้วยนะครับ ว่าจะให้ละเอียดมากแค่ไหนนะครับ แล้วเราก็เทใส่แก้วได้เลย แค่นี้ก็น่าทานมากๆนะครับ สีสันสดใสนะครับ มีทั้งปีโป้แล้วก็สีคาราเมลของบลูเบอร์รี่นะครับ รสชาติก็ลงตัวมากๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเมนูขายดีที่ทุกร้านต้องมีไว้นะครับ หวังว่าจะเป็นเมนูที่พ่อค้าแม่ค้านะครับทำกันนะครับ ใครทำแล้วบ้างนะครับ ลองมาอวดกันหน่อยนะ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ